นั่น
เอาแล้วกบกบกบ เห็นบ่หัวเขียวๆนี่
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
นั่น
กบนาครับตัวแรกเอาแล้วมื้อนี้
มีแต่กบหน่อยดื้อ
ปีนี้กบบ่บ่นั่นใหญ่ดอกครับพี่น้องคาดการณ์ไว้อยู่
นี่ นี่
นี่ครับ
สวัสดีค่ะวันนี้สาวเจยลงทงลงทา หาทุกอย่างที่กินได้หาป้าหากบ กระปูหอยเอาเบิร์ดค่ะพี่น้องโอ้ย ว้าว อุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านสุขุสุขคนครับ
อ้าวหมานมาแล้วทรงคือ
ตัวแรกแหกมันครับพี่น้องปลาคอครับ
อืม
บ่ได้อยู่หน้าตาโดยเด้อ
อืมนี่เลาะเรื่อยๆบอกพิกัดบ่ได้
เลาะไปเรื่อยๆครับ ก็ ขออนุญาตเจ้าของหน้าเด้อครับเด้อ
กะ บอกพิกัดบ่ได้เด้อคือว่าบ่คือเก่าได
ขออนุญาตหาเนี่ย มามามาหาหน้าเพิ่น
ถึกดาไผถึกดามันจังซี่เดี๋ยวสิว่า
เมียนครับ
หวงไปบองนั้นบองนี้หวงนั่น ปลาขิง บ่บองที่เคยมาประจำทุกปีนั่นแหละ
แม่นครับแม่น หม่องใดที่เคยไปจังสิไปครับ
แม่น
หม่องเคยหาทุกปีทุกปีนั่นล่ะพี่น้อง มันมันบอกพิกัดยากเพราะว่า ของเพิ่น
อืมแต่ละปีมันบ่คือกันเลย
<laughs> แม่นแต่ละปีบ่คือกันเด้บางปีเพิ่นก็บ่เอาจังซี่นะแต่ว่าบางปีเพิ่นก็
อืม
หาลูกหลานเพิ่นมาหรือว่าเพิ่นอยากกิน
อืมนั่น
ตากแห้งตากแดดไว้จังซี่จังซี่นะ
โอ้โอ้โอ้ไป
ขออนุญาตเด้อครับเด้อ
โอ้โอ้โอ้พี่
นั่นเด้
อืม
ปลาคอครับพี่น้อง
นี่
ปลาคอ นั่นเด้นั่นเด้ขีดไว้
เดี๋ยว โอ้ยปลากี้เดือด
โอ้ปลาที่เดือดว่า
กี้เดือดกันโอ้ โอ
นั่น้นั่นนั่นนั่นหัวปลาคออีกตัวหนึ่ง
โอ้นี่ อืม
นั่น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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เฮ้ยอุ้ย มันกับโอ้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
แต่ว่านี่ห้อยคนมาเอาแล้ว
แม่นครับห้อยเพิ่นมาเอาแล้ว
แต่เพิ่นก็บ่มีแห้งเอาเบิดจังหวะแหละ
เอาบ่เบิดดอกพี่น้องปลาในน้ำเราก็มีตมถึงน้ำสิน้อยก็เอายาก
นี่
ก็คือจังปลาสิมาไล่จับคนนั่นน่ะก็ยากคือกัน
ป้าสิมาไล่จับคน
อืม
อุ้ยนั่นนั่นนั่น
เอา
อู้อันนี้ปลาดุก
ปลาดุกจิ
อู้
ใส่
นี่
เฮ้ยปลาดุกกับตัวงามแท้
อืม
โอ้ย เบิ่งหน่อยๆหนึงนะเบิ่งหน่อยๆหนึงนะ
อู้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  อู้อู้อู้ปลาดุกเลยนี่
ระวังระวัง
โอ้ปลาคอ
นะ
ถูกใบถูกหัวแหลมแหลมอืม อืม เรื่อยเรื่อย
พี่ที่เพิ่นทนใต้ใต้ทีบ่
เออเออเออ
เดี๋ยวเอามาเกี่ยวเคลียร์ขึ้นให้
บ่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  นี่ ปลาขิงกับตัวมีใหญ่
ปลาเค็งแม่งามแท้
เพื่อพอปิ่งหลาบเลย อุ้ย
ปิ้งอบเกลือกินแซ่บๆนี่แหล้วบ่ได้ลาบแล้ว
กี่เดือดนี่เอาไว้ให้ให้นก อืม อืม
เอาท่านนกกระทันเด้อพี่น้องปลาขวานนี่
อืม
เพราะว่าตัวใหญ่หลาย บ่แม่นว่าเพิ่นบ่กินนี่เพิ่นกินบ่ได้ดอกแต่ว่าเพิ่นเอาไปทิ่ม
นกอะนะ
แม่น
เอาไปทิ้งแห
หยุมค่ะไปทิ่ม
แห้งตาย
แห้งตาย
โอ้
<laughs>
มันขึ้นพังขึ้น ตามน้ำไปเรื่อยๆ มื้อนี้อากาศเย็นแต่ว่าแดดร้อน
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ แต่มึงเด้อเพิ่นสิไปกองกันอยู่หม้องสูงๆแม่นครับ
อืม ไล่ขึ้นเรื่อย
เทคนิคหาปลาครับง่ายๆ ไล่จากเลือกขึ้นบน เพราะว่าปลาเพิ่นสิบืนหนีขึ้นมาเรื่อยๆ
โอ้ นี่ยังมานอนกองกัน นี่ปลาเข็ง แกถอดแกแกสมหุงอู้ ขิงไม่ไงเติบ
อู้แม่งามพี่น้อง
ปลากี่เดือด
กี่เดือดบ่เอาดอก
สะเจยกะเห็ดตัวใต้เห็ดปลาแดกอยู่เด้ เบิ่งพี่นี่ ไปแวะตื่นๆกันไว้ ปลาตัวใดตัวหน่อยๆ ทุ่งมือดูนี่มีสองคู่เอาไปเห็ดหายอยู่ แก้วใดเนาะ แก้วทาตู้ของแก้ว
แม่นบ่
หยัง
นึกว่าเป็นปลาดุกหลุดไป
โอ้ย นั่นแน่ก็นี่เด้ ปลาดุก อืม
อืม
อยู่
จับนำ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 เลยครับพี่น้อง
ว่าคนขึ้นมาขันกบแล้ว กบกบจะได้บูปิน
แม่น
ว้า
ตามที่คาดการณ์คือ คาดว่ากบตัวบ่ค่อยใหญ่ดอกพี่น้อง แมงวันมาตอมอยู่
ต้มน้ำเน่าเสีย น้ำ อืม เถืองป้า
ลุ้นกันครับ
ดุก
ปลาดุก
ดุกโคอุ้ดุก
ว้า ว
เดี๋ยวหันหลายกันเด้ออุ้ยอุ้ยผัดอยู่นี่ตัวหนึ่งห่วย
โอ้ยว้าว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  ปลาดุกนา
มันดื้อขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม นี่
งามเนาะ คือห้อยมันเถื่อขึ้นมาเลย
นี่ว่า เดี๋ยวกระเทียมเดี๋ยวก็ได้
มันมันเถื่อขึ้นมาเรื่อยๆเลย สุดน้ำแล้วตัวนี่
สุดแล้ว อืมคือบอกแห้งคือบอกแห้งเพี้ยปลาดุกตัวนี้ โอ้ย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  นี่ หลายๆท่านบ่บ่กล้าจับเด้อพี่น้องปลาดุกต้องมีประสบการณ์ครับ
จังเฉียนผม เขาบ่ให้เว้า
แม่น
อุ้ย
โอ้ยพ่อแม่นี่แม่
ตัวงามแฮง
รูปมึงกันนะรูปตัวงามๆมึงกันนะ เอ้ย นี่ล่ะเพิ่นนึงบืนมาจังซี่ครับเห็นบ่
นี่แหละเห็นนี่ ไปใส่ดอกมันแห้งมันมันบื้นยาก อุ้ย ได้ลาบเลวบัดนี้
พี่น้องปลาดุกมีแต่ใส่งามๆเลย
อืม อ
โอื
ม
้ นะ นั่นน่ะ บังแดดให้ในเปียง
ไง อืมนี่
อันนี้บ่ลดน้อยบ่ลดน้อยถอยรถเลยพี่น้อง
นี่หยัง
หอยเชอรี่
อืม อยู่น้ำห่วยพุ่น มันหลาย
คือกรรมพันธุ์น้ำเชื้อเพิ่นแห้งอีหลี
ฮึ ก็เครื่องติ่น ตัวหนึ่งก็คือห้อยกบตัวหนึ่งก็คือห้อยปลาเถือหลินนี่ป้าป้าป้า
นั่นนั่นนั่นปลาดุกแล้วนั่น
อืม เนียน
ปลาดุกปลาคอ
ลูก โอ้ยโถ นี่จุดทานอันนี้เลย
ใจขาดแล้ววะ
สิมาอันนี้เออ
ปลาดุกนี่ทนเด้อพี่น้องปลาหนัง
สิมา เออ เนาะ
ตระกูลปลาหนังนี่ทนครับ
ปลาดุกทนกว่าปลาคอเลย
อายุยืน อายุยืน
ปลาคอทายหน้ามือเสาแต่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 ใจขาดเห็ดปลาแดกเขาหันตัว
ฮู้จักว่าเป็นวิธีใดที่บ่ให้เพิ่นนอกน้ำ ก่อนเฮาสิถ่ายน้ำเขาเฮาก็เอาน้ำใหม่น่ะเทลงไปก่อน
พอหน่อย ฮึอหย่างอ่ะ เครื่องมันดึง ปลาดุกแท้ๆ
ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก
พี่ไปทางไหนพี่
อืมใสสวย
นี่เหรอ นี่ก็หน่อย
ปลาข้อน้อยครับ
ขอบกรอบหนึ่งบวกเดียวเลยจ้ะ
บวกเดียวด้วยนี่พี่น้องร่องเดียว
อุ้ย ไม่ค่อยเห็นดอกมันล่าย มันสีต้มกระเด็นใส่อุ้ยลมดีคักเบิ้งสีสรุปอัน ป้าบวกหน่อยๆก่อน โอ้ย ได้ราคาเป็นกิโลอยู่เด้อนี่ แล้วก็ตรงใหญ่มาเรื่อยๆค่ะพี่น้องใหญ่มางานใหม่เพราะว่าบวกหน่อยๆ หาไปเรื่อยๆเมื่อยเฮากับพ่อเฮากับเมื่อพ่อใดพ่อกินพ่ออยากเฮากับเมื่อเฮือน อันนี้คันมีกบกะ ถือว่าโชคดี งานนี้ที่ว่าได้กบ ตัวหนึ่ง ฟังมือที่มาทดสอบขันกบ อ่ะลุยเลยอายปะนี้ ขันหากบคือบ่มี
<laughs>
ปกติจังสี่นี่
พอแล้ว
นี่แต่เขียดอีหมื่น
ก็เขียนว่าคิก นั่น
เอาแล้วกบกบกบ เห็นบ่หัวเขียวๆนี่
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
นั่น
กบหน้าครับตัวแรกเอาแล้วมือนี้
<laughs>
เอาได้ประดับช่องแล้วครับ
เฮาได้ก้อนหมูแล้ว
ฮะ
เออ
เอาบอกอยู่เนี่ยว่าท่านมีผู้ใดใดจะคนติ
บอแล้วนี่ได้เฮานี่ว่า
นี่สิคักแท้
อืม อืม
อ่าตัวแรกแหกหมานครับพี่น้อง ท่านใดบ่มักคลิปกบกับพลาดได้เด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ยนี่ นี่
กบนะ
เออ
โอ้ยได้ช็อตนี่พอดีเลย
ได้แกลงมาจากเพื่อง
นะ
เออนี่
อู้ตัวตรงครับพี่น้อง
นี่ สองเต็ม
เอาแล้ว
บออันก็ต้องขอโทษขออภัย
แม่นครับต้องขอโทษขออภัย
ก็อย่าอย่าสแปมข่อยเด้อข่อยทำมาหากิน
เป็นการถ่ายทอดครับถ่ายทอดการหาอยู่หากิน
ก็คือ
วิธีการจับกบแบบโบราณ
แบบมือเปล่า
แม่นครับแบบมือเปล่า ก็เว้าก็เว้าก็ ต้นฉบับก็ว่าได้ที่
อืม
ถ่ายทอดในโลกโซเชียล สาวเจ้ยนี่ล่ะ
เฉยนี่ เนียน
ครับ
แล้วก็
ก็จักสิว่าจั่งใดครับท่านใดบ่มักก็แม่น
ถ่ายถอดวิชาให้หลายคน ถ่ายถอดวิชาให้หลายคนนำ
แฟนคลับเราก็ดีดีเดะเพราะว่าบางท่านเพิ่นก็
อืม
จั่งใดล่ะก็เข้าใจความรู้สึกครับเพิ่นก็บอกตรงๆว่าคลิปกบนี่ ขอบ่เบิ่งจั่งซี้นะก็แม่นครับดีครับดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ก็คือเพิ่นบอกอิหยังอะ
โหโห
ฮะ
จะท่านบ่บุ
ทันบ่ทันก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเพิ่งเริ่มต้นฤดูกาล เคารพการตัดสินใจ
นี่
ได้ดินี่ได้อีหลีครับพี่น้อง
นั่นนี่โอ้ยแต้มที่สาม
บ่ต้องห่วงเลยโอ้้ยฮ่าเอา
เฮ ย แต้มที่สามกบ
สามแต้มแล้วครับพี่น้อง
ได้ทั้ง ได้ทั้งปลาได้ทั้งกบ
เมียน
เดี๋ยวที่เขาปุ่นเลยเลยอ้ายบัดนี้
เอาไปก่อน เฮาหามาเฮาก็ปล่อยนำครับพี่น้อง
เมียนก็เจอสิปล่อยหลาย
แม่นเวลาปล่อยก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกเดี๋ยวก็ว่า เอาหน้าจั่งซี้นะ
แม่เพิ่นก็เสียดาย
แม่นครับก็เสียดายแม่นครับเข้าใจ เอาลุ้นกันต่อครับ
ตัวกำลังขี้ดื้อตัวกำลังขี้ดื้อเออ
จับเลยครับอ้าวตัวที่สี่ครับพี่น้อง
นี่ เอามา นี่
นี่ห้อยเพิ่น
ตัวที่สี่ของมัน
แม่น
บางเถื่อเขาอยู่เป็นจุดแหมเขาไม่ได้อยู่แบบกระจายหลายคือตะกี้สมัยตะกี้
เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่เป็นสังคม
เมียน
เพิ่นอยู่เป็นสังคมครับ อยู่เป็นกลุ่มเป็นกวนเพิ่น
จุ่มแรกสามโตเขาก็อยู่จุ่มของเขา
แม่น ก็บ่แม่นว่าหาง่ายๆเด้อพี่น้อง มื้อใดโชคดีมื้อใดไปพ้อหม้องกบหลายก็ กิโลสองกิโลสามกิโลห้ากิโลก็เคยได้มาแล้วแต่ว่า บัดนี้ก็คือสิบ่เอาหลายแบบนั้นหั้นมีหลายอีหลีเราก็เอาแค่ไปพอได้กินแต่ละมื้อแต่ละเว็นซื่อๆบอกตรงๆก็พอได้มีงานเฮ็ด
อืม เมียน เมียน อืม
นั่นล่ะครับ
เอาไปปวด
คือบ่แม่นคือบ่ได้ตะบี้ตะบันเอาเด้พี่น้อง แบบว่าหม้องใดหลายอีหลีก็สิเอาเป็นสิบโลมันก็บ่แม่น
บ่แล้ว
แล้วเราก็บ่ได้มาซ้ำแบบมื้อเดียวหลายๆเทื่อจั่งซี้
ร่างกายมันบ่นี่
ต้องปล่อยโอกาสให้กบเพิ่นกระโดดไปหม้องอื่น จั่งซี้นำ
แมน แมน เพราะว่าต้องต้องอธิบายเพราะว่า เอฟ ซี ใหม่เพิ่นก็เข้ามาจังซี่นะ
แม่น เฮ็ดแบบนี้อีหลีพี่น้องบ่แม่นว่าเว้าดีใส่แต่เจ้าของ
อีหลี
พวกผมเฮ็ดแบบนี้อีหลี แต่บางเทื่อมันก็บ่ได้บอกคือมันบ่จำเป็นต้องบอกคือเรา ก็รู้แก่ใจเราอยู่แล้วจั่งซี้นะ
โอ้ยแต่อ้ายเฉิดแล้วได้เกิดกบจักเท่าใดโลแล้วยังปล่อยหน้าบ้าน
เลาปล่อยครับ <laughs> เคลียร์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็สังเกตนำพี่น้องถ้ากบมีเพิ่นก็สิเป็นรอยนั่งแบบนี้
แม่นี่เห็นห้อยนาง
นี่เป็นแปลน สิสังเกตได้ครับท่านใดบ่รู้ก็สิเอะใจว่ามันเป็นรอยอิหยังจั่งซี้นะ รอยกบครับรอยปูก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งรอยปูเพิ่นก็สิมีขา อันนี้บักหอยนี่หอยเชอรี่นี่
อุ้ยนี่กบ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 นั่นอุ้ย
นั่นน่ะ
โอ้ นี่
เดี๋ยวนะ
มีแต่กบหน่อยดื้อ
ปีนี้กบบ่บ่นั่นใหญ่ดอกครับพี่น้องคาดการณ์ไว้อยู่
นี่ นี่
นี่ครับ กบพอเท่าๆนี่ล่ะตัวเท่าๆนี่ล่ะพี่น้อง
คน
บ่จัดฉากเด้อพี่น้องพวกผมบ่เคยจัดฉากเรื่องกบ
บอ บอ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 แล้วหากินตามธรรมชาติแต่เพียงแต่บ่ได้ทายแบบว่าทุกขั้นตอนที่
นี่ นี่ห้อยเพิ่น แม่นครับ
เวลาทายมันก็บ่พอบางเทื่อ
ผมก็ เฮาก็บอกมาสองปีแล้วการถ่ายทำกบนี่ยาก
อืม
ยากย้อนหยังติก็หาทุกคนหาสาวเจ้ยก็หาผมก็หาเวลาพ้อก็จั่งเอิ้นกัน
แม่น ซอยกันหา
แม่นครับ เพราะว่าถ้าเฮามาถ่าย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 จั่งซี้มันก็สิกลายเป็นหาผู้เดียวมันก็เมื่อยผู้เดียวแล้วมันก็บ่ได้
แม่น เวลาบ่วิก็พ่อก็เอิ้นไป
แม่น
ถ่ายจังซี่ จักโตล่ะ
นี่ก็ก็ช็อต สี่ห้าโตนี่ล่ะ
น่ะ มีคนเพิ่นนับให้อยู่ดอก
แต่เห็ดปวกเพิ่นยังนับ
อืม เกี่ยวเขา เขามี เขาเขายังบ่ทันหา มันก็เลยอันนี้คันแม่นคันคันคันเขาบ่เกี่ยวเขานะ
เอาง่ายๆเขาแล้วครับ
เออแข่งขันกันหา
เขาแล้ว เขาแล้วสุผู้สุคนนี่ก็เอาล่ะ หา
มองแม่ได้ไปได้บองละโต้สองโต้ ไปจนหน้ามือตามัวคือกันได้ทีนี้
อันอันไปน่ะเพิ่นไปหมดมื้อเดะพี่น้อง
อือ
ไป ไปยามมื้อเช้าบ่ายแก่ๆพู้นนี่กลับเข้าเรือน
อันนี้เพิ่น อันนี้เพิ่นอันนี้เพิ่นยังเขิกอยู่
แม่นบางท่านก็ แลงพู้นเดะ
รุ่นนั้นบ่มีแล้วแหละคือ
ก็หลายหลายท่านก็ปลดเกษียณแล้ว
เพิ่นฮู้แล้วนะ
ญ้อนอายุอานามนำ เป็นหลัก แล้วก็
อย่างเช่นยายจอมยายลิงบ้านหัวหน้านี่แหละเราเศร้าล่ะ
อันนี้ก็มือฉมัง
เออ ตะกี้ไปจนหอดมือหอดคำหอด
ฮอดมืดฮอดค่ำอีหลีพี่น้อง
หอดไป ห่อเขาห่อ
เขี่ยอยู่จั่งซั้นล่ะบ่หาแต่ได้ก้มยากยายจอมนั่น
เนี่ย
แอวงอให้โดยอัตโนมัติแล้ว
ยายเออ ยาย นี่เออก็ยังสี่นี่
แม่นครับเปิดก็คล้ายๆกันกับงมปลาหาปลานั่นล่ะพี่น้อง
ปกติสิบ่ โอ้แสดงว่างานบ่มีป่าบ่มีป่านอนเลย
แสดงว่าปลาเข้าสระแล้ว
อืม นี่
ถ้าน้ำหลายจั่งซี้
เคลียร์ยังสี่สิเห็นหูดังกบโผล่ขึ้นมาเลยเด้
น้ำหลายจั่งซี้ก็สิหายากแหน่จักหน่อยครับ
มันเอางานเดียวน้ำเต็มงาน
พู้นเห็นบ่
อืม ได้ซ้ำนี่ก็ดีแล้ว
น้ำยังหลายอยู่ เราก็เลือกหาหม้องโนนๆก่อนจั่งซี้นะ บ่ต้องห่วงดอกพี่น้องเจ็บแอวนี่ ถ้าหาใหม่ๆจั่งซี้ที่ตกแลงมานี่แม่นหมดเลย กล้ามแขนกล้ามขาเอ็นท้องเอ็นหลังแอวไปเบิดครับ
หาพอได้กินได้อยาก
พอแล้ว
พอได้แข่งขันกับไผดอก
บ่
มันอันนี้
อย่าไปแข่งกับผู้ใดเด้อพี่น้องหากบหาปลาขอนนี่อย่าไปแข่ง เขาได้สิบตัวเจ้าของสิเอาสิบสองนี่อย่าเด้อ ใจสิขาดก่อนเขา บ่แม่นหยังดอก อืม
กบป่า
เออ
มันยกสูงบ่ได้แม่น้ำไหลใส่แขนศอกมันก็เปียกลงมากะแหละกอมัน
นะ เออ
ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ หมานเติบอยู่นัวแต่ประมาณ ลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ อยู่ดีมีแหงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยค่ะ
อ่ะไปแล้วครับพี่น้อง พี่น้องเฮาอยู่โซนยุโรปโซนอเมริกาโซนเอเชีย
มื้อนี้ก็ล่ม
อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วหนาวแล้วดูแลสุขภาพกันสุขุสุขคนครับเป็นกำลังใจให้ ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ